ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับช่วงตามรอยพระเกจิก็ผ่านไปนะฮะทีนี้เรามาพูดถึงน้องกุมารนะครับหรือว่ากุมาร
ค่ะ ค่ะ
รวยเทพทันใจ
ใช่ค่ะ
นะครับจะลืมแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> รุ่นเทพรวยทันใจนะคะของหลวงพ่ออุดมทรัพย์ค่ะ
<laughs> นะครับ ครับผม ครับ
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอ่า
ครับผม
ก็อย่างที่บอกไปว่าแฟนรายการให้ความสนใจเยอะมากนะคะเพราะว่าอย่าง
ใช่ครับ
เอ่อ น้องกุมารเนี่ย เดี๋ยวบอกก่อนว่าบางท่านเนี่ย
ครับ
หนึ่งคือกลัว
ครับผม
นะคะสองคือบอกว่ายุ่งยากมากในการเลี้ยงน้องกุมาร
อืม
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ สำหรับน้องกุมาร โอ้โห นี่องค์จริงสวยงามมากดูเข้มขลังนะ
ครับผม ครับ
อ่า ดู ดูเข้มขลังเพราะว่ามีการพอเติมหน้าเติมสีแล้วเนี่ยจะสวยงาม
ครับ อันนี้หน้าตักสามนิ้วสูงห้านิ้วนะครับนะฮะเป็นเนื้อดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็เผาด้วยไฟความร้อนนะฮะแล้วก็แต้มตาทาปากแล้วก็มีแต้มผม
ค่ะ ค่ะ หลายๆท่านถามเรื่อง
นะครับ
เอ่อ น้องกุมารดินว่ามีการเพ้นสีไหมนะคะก็คือว่าจะเพ้นเฉพาะด้านที่เป็นทรง
ครับผม
เป็นผม เอ่อเป็นผมนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตาแล้วก็ปาก
ครับผม
นะคะ จะต่างกันกับที่เป็นเนื้อโลหะที่ว่าเพ้น
ใช่ครับ
เพ้นทั้ง ทั้งองค์นะคะแต่ทีนี้ขั้นตอนของน้องกุมารอย่างที่บอกไปว่าคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะตกใจ
นะฮะ
โอ้โห ดินเจ็ดป่าช้า น่ากลัวจังเลย
ครับ
นะคะ จะนำไปบูชายังไงดี
ครับผม
นะคะ ทีนี้ เอ่อ อย่างเนี้ยที่เราเล่าไปก็คือว่าน้องกุมารเนี่ยเป็นกุมารเทพ
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนของตั้งแต่การเริ่มจัดทำนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นการนำดินมานะคะคุณผู้ชมอาจจะตกใจดินเจ็ดป่าช้าน่ากลัวนะคะแต่ว่าเขาจะต้องมีขั้นตอนพิธีนะคะในการขอ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ทางวัดก็จะมีการเรียกพลีนะครับพลีคือการขอมาแล้วก็ทำพิธีนะฮะเพื่อนำดินอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นดินอาถรรพ์ให้มาทำความเขาเรียกเกิดความสิริมงคลแก่คนที่เอามาบูชาพกพารัตนาติดตัวหรือว่าไว้ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะ
ครับผม
การที่ว่าไว้บูชาที่บ้านเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ยุ่งยากด้วยนะคะ
ครับผม
ว่าต้องมาเรียกคุยกับน้องทุกวัน หรือว่าต้องเรียกทานข้าวเนี่ย
ครับ
ไม่ ไม่ใช่
ครับผม
นะคือคุณผู้ชมเนี่ย อย่างที่หวานแนะนำไปคือบอกครั้งแรกก่อนเลยที่เรานำเข้าบ้านนะคะ
ใช่ครับ
บอกไปก่อนเลยว่าหนูของในบ้านเนี่ยหนูทานได้เลยนะคะพ่อแม่ทานอะไรหนูทานแบบนั้นนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ของในตู้เย็นเนี่ยทานได้เลย แต่เว้น เว้นเขาไว้ก่อนเลยว่าเหล้าบุหรี่ห้ามเหล้ายาในบ้านเนี่ยห้ามยุ่งนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นก็เราแล้วก็ย้ำไปด้วยว่า พ่อไม่ต้องเรียกทุกวันนะ คือกินตามพ่อเนี่ย
ใช่ครับ
หนึ่งคุณผู้ชมก็คือกัน กันลืมและ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่มีวันไหนไม่ทานข้าวแน่นอน
ครับหรือท่านใดที่ค้าขายนะฮะต้องเรียกทุกวันท่านที่ค้าขายเนี่ย
ค่ะ อ่าแต่อันนี้ถ้าค้าขายเนี่ยแนะนำ
ช่วยช่วยพ่อขายของด้วยนะลูกนะฮะเรียกลูกค้าหน่อยนะลูกนะฮะช่วยแม่ขายของหน่อยนะต้องเรียกให้เขามาช่วยค้าขายให้เรา
ค่ะเรียกลูกค้า ใช่ ท่านถ้าจะเน้นด้านค้าขายนะคะแต่ว่าถ้าอย่างบางท่านเนี่ยอาจจะไว้ว่าให้เฝ้าบ้านนะคะหรือว่าอยู่คุ้มครองเนี่ยก็คือว่าอันเนี้ยเวลาคุณผู้ชมจะไปต่างจังหวัด
ครับผม ครับผม ครับ
หรืออันเนี้ยก็ค่อยบอกเขานะคะแต่ว่าถ้าเน้นเรื่องค้าขายเนี่ยยี่หว่าแนะนำเลย
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าหลวงพ่ออุดมทรัพย์เนี่ย
ครับ
ท่านเก่งทางด้านเกี่ยวกับเอ่อ เขาเรียกยังไงพี่กบ
โชคลาภอยู่แล้วนะครับทำมาค้าขายเนี่ยเรื่องอ่าหลวงพ่ออุดมทรัพย์นี่เก่งมากลูกศิษย์ลูกหานี่ทางศรีสะเกษนี่รู้กันดีเลยนะฮะ
อ่าเรื่องโชคลาภ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้เนี่ยนำไปเนี่ยเน้นเลยเรื่องค้าขาย
นะครับผม ใช่ครับ
นะคะอันนี้แนะนำอยากจะแนะนำคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมถ้าสังเกตที่น้องกุมารที่เห็นอยู่เนี่ยเข้าพิธีครบหมดเรียบร้อยนะคะแต่ว่าสีจะแตกต่างกันไปเพราะว่าเนื่องด้วยวาระของพิธีเนี่ยจะต้องทำพิธี
ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับผม
เมื่อ ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นเดือนมกราที่ว่าจำไม่ผิดนะคะหกมกราเออสิบหกมกรานะคะแล้วก็นำมามีการตกแต่งเกี่ยวกับแต่งองค์ทรงเครื่อง
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นการเพ้นสี
ครับผม
พอครบหมดเรียบร้อยแล้วก็นำจะนำไปเข้าวาระอีกวาระหนึ่งคือวันที่สิบแปด
ครับผม
กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าพิธีกรรมเนี่ยคือต้องตามตามหลักของเขาจริงๆนะคะแล้วก็หลวงพ่ออุดมทรัพย์เนี่ยท่านถนัดเลย
ครับ ใช่ครับ
ด้านปลุกเสกน้องกุมารนอกจากนั้นนะคะพิธีกรรมที่ปลุกเสกนะคะผ่านมาแล้วใช่ค่ะ
ครับคือหลายวาระมาก นะครับผมนะฮะ
ผ่านไปแล้วเนี่ยสี่วาระ
ใช่ครับ
วาระที่สิบแปดที่จะถึงนี้คือวาระที่ห้า
ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นมีพระมาร่วมเจริญพุทธมนต์หรือว่าร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลเนี่ย
ครับผม
อันนี้คืออย่างตัดเรื่องความน่ากลัวไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ นะฮะอันนี้หน้าดินเผานะฮะโอ้โหดูหน้าผมว่าเข้มขลังมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขอได้ไหว้รับนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ
อืม
อยู่ที่ความศรัทธาที่อาจารย์จ่อยท่านพูดนะฮะอาจารย์อุดมทรัพย์ท่านบอกว่าศรัทธามากก็ขลังมากศรัทธาน้อยก็ขลังน้อยอยู่ที่เราศรัทธา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับนะฮะ
แนะนำเลยถ้าเป็นองค์ใหญ่คุณผู้ชมไปตั้งชื่อเลยแล้วก็เรียกขอเรียกชื่อน้องเลยนะคะเพราะว่าจะได้เหมือนกับว่าเอ่อเหมือนเขาเป็นลูกเรา
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เรียกชื่อแล้วก็บอกเลยแล้วก็เวลาถ้าได้สำเร็จนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นขนม
ครับ ครับผม
หรือว่าของเล่นก็ซื้อไปถวายเขานะคะแต่ว่าอย่าบนเพราะว่า
ใช่ครับ ฮะ
กลัวว่าบนแล้วจะลืม
เดี๋ยวเราจะลืมเดี๋ยวเราจะลืมนะฮะเพราะเราบางทีค้าขายเนี่ยเศรษฐกิจทุกวันนี้บางทีเราก็ต้องดิ้นรนทำมาค้าขายนะฮะเดี๋ยวเราจะลืมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็กลัวลืมเนี่ยหนึ่งคือไม่ต้องบนเพราะฉะนั้นได้สำเร็จก็นำไปถวายเขา
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราเพื่อไม่เสียเวลาพาคุณผู้ชมนะมาชมภาพพิธีวาระที่สอง
ค่ะนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถือว่ามีพระเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกหลายวาระหลายรูปมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งวันนั้นก็ที่วัดสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลศิลป์
ค่ะ
นะครับมารับชมครับ
ค่ะ
บารมีสัมปันโนเนสังสยังโสโนภะคะวาติปิตจริยาสัมปันโนเนสังสยังโสโนภะคะวาโลกาตจริยาสัมปันโนเนสังสยังโสโนภะคะวายาตาตจริยาสัมปันโนเนสังสยังโสโนภะคะวาโกตาตจริยาสัมปันโนเนสังสยังโสโนภะคะวา ติวิตาสุจริตสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวันกายสุจริตสัมปันโนเนสังสยังโส โนจตุเวสติโก วิปัสสนาสมาปัตติปุเรชาติสมา วจิรวิปัสสนาญาณวิชาสัมปันโนมโนมหิติญาณวิชาสัมปันโนอิติวิญาณวิชาสัมปันโนเทวโสตญาณวิชาสัมปันโนเจโตปริยา วิชาสัมปันโนโภเพนิวาสานุสติญาณวิชาสัมปันโนเทวจักขุญาณวิชาสัมปันโนอาสวัคขยตนะสมาปัตติสัมปันโนเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาปัตติสัมปันโนสัญญาเวทยิตนิโรธสมาปัตติสัมปันโนเนสังสยังโส สังสยังโสโนภะคะวาปัญญาปรมาตปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาวิริยอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาวิริยปรมาตปารมีสัมปันโน เวขาปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาอุเบกขาปรมาตปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาทัสสะปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวา ทัสสะอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาทัสสะปรมาตปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาสมติสปารมีสั
พอพอพอเดี๋ยวหลวงพ่ออันตราย พอพอพอ เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่ออันตราย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดีกว่า ครับผมฮะเป็นวันที่ปลุกเสกที่สำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านพลศิลป์ฮะวันนั้นลูกศิษย์ลูกหาโอ้โหมากันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาล้อมเลยเรียกโหเยอะมากนะฮะ
หลวงพ่อแจกของดี <chuckles>
ครับผมฮะ ทีนี้กุมารเนี่ยองค์เล็กนี่ก็ไม่แพ้กันนะองค์เล็กนี่ถือว่าตอนนี้ก็ฮอตมากเลยนะครับคุณผู้ชมโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งคือราคาไม่สูงนะคะ
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
และอย่างที่บอกไปเลยเรื่องพิธีกรรมนะคะแล้วก็มวลสารเนี่ย
ครับผม
หลวงพ่ออุดมทรัพย์เนี่ยท่านปลุกเสกให้เนี่ยเต็มพิกัดจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
อย่างองค์เล็กที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย ตะกรุดเงินนะคะคือด้านใต้ฐานจะฝังด้วยตะกรุดเงินเนี่ยบูชาแค่สองร้อยเท่านั้น
ครับผม ครับผม
นะคะ ส่วนวัน ส่วนที่ว่าเป็นตะกรุดทอง
ครับ
นะคะ ก็จะมีการลงรักปิดทองที่ผิวด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้บูชาองค์ละสี่ร้อยบาทเท่านั้น
ครับผมฮะถือว่าราคานี่ราคาถูกมากนะคุณผู้ชมผมแนะนำเลยนะเอาไว้ที่รถหนึ่งองค์
ค่ะ
นะครับเอาเลี่ยมพลาสติกไว้แล้วไว้ที่รถแล้วก็บอกลูกอยู่ดูแลรถให้ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะรถชั่วโมงเนี่ยมันอะไรหายเยอะมากเลยครับ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับถือว่าอันตรายมากเราไว้ที่รถ เผื่อมีพวกมิจฉาชีพมาโจรกรรม
ใช่ค่ะ
นะฮะพอมาเห็นก็เหมือนกับมีคนมาอยู่ในรถ
ใช่ เขาก็จะเลี่ยงไปนะคะ
ครับผม
เพราะว่าถ้ามีคนอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่กล้าทุบรถหรือว่างัดแงะอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ฮะ ฮะ
ค่ะ นะคะ ก็อยากจะแนะนำแล้วก็คือขนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไว้ที่หน้าเก๊ะหรือว่าไว้ตรงตรงหน้ารถเนี่ยก็คือว่าไม่สะดวกอะไม่เกะกะพูดง่ายๆนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็อย่างที่ย้ำเรื่องพิธีเลยนะคะ แล้วก็หลวงพ่ออุดมทรัพย์เนี่ยท่านเก่งมากด้านพิธีนะคะ
ครับผม
ท่านเป็นศิษย์ตั้งแต่หลวงปู่หมุน
ครับ
นะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานที่ศรีสะเกษที่โด่งดังนะปัจจุบันโด่งดังมาก
ใช่ครับ ฮะ
ราคาวัตถุมงคลเนี่ยโอ้โห
ครับ
เรียกได้ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะแรงได้ขนาดนี้
ครับ ใช่ครับ
นะคะ หรือว่าจะเป็นหลวงปู่ละไมก็ดีนะคะที่อายุเป็นร้อยกว่าปี
ครับผม ร้อยกว่าปี
นะคะ
นะครับ
แล้วก็หลวงครูบาเที่ยงธรรม
ครับผม
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์เก่าของที่สำนักสงฆ์คณะเวรุวัน
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งหลวงพ่ออุดมทรัพย์ท่านก็เป็นลูกศิษย์เรียกได้ว่าสายตรงจริงๆร่ำเรียนวิชามาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหลายสิบปี
ครับผม ครับผมนะฮะ
นะคะท่านได้มอบเอ่อได้อุดมวลสารต่างๆในน้องกุมารชุดนี้เนี่ยมวลสารเก่าของทั้งหลวงหลวงหลวงปู่สวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออทั้งหลวงปู่สวงด้วยเทวดาเทวดาเล่นดินหลวงปู่หมุน
ครับ ครับ
นะคะ หรือว่าครูบาเที่ยงธรรม
ก็จะมีผงงาช้างของหลวงปู่หมุนด้วยนะฮะถือว่าเป็นผงรุ่นแรกที่ว่าฮือฮาและโด่งดังมาก
อืมค่ะ
นะครับผมนะวันนี้ก็ยังผมยังได้คุยกับอาอาจารย์ที่เพ้นนะฮะชื่ออาจารย์
ค่ะ อาจารย์เจษฎา
เจษดาท่านบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เขาเหมือนกับเขาเดินมาแล้วก็ตรงเลยผ่านรถเข้าไปนะ
ค่ะ อ่ะมาเล่าให้ฟังเรื่องรถอ่ะ
ฮะเขามาเล่าผมก็เราสอบถามไปแกบอกว่า
ค่ะ
เหมือนกับเขามองไม่เห็นรถอ่ะ
อ
ใช่ไหมืฮะเหมือนกับไม่เขาไม่ได้ว่ามีคนเห็นอยู่ในอยู่ในรถนะเขาเหมือนกับมีอะไรบังตาเขามองไม่เห็นรถของเขา
มค่ะ ค่ะ อ๋อคือเหมือนกับว่าเดินเดินผ่านไปเลย
ฮะ ขับเขาเอากล้องวงจรปิดนะแล้วเดินเดินผ่านแบบคือไม่ไม่ไม่สนใจรถเขาเลยแล้วแล้วเดินเข้าไป
อืมไม่ได้มองเลย ที่รถอีกคันหนึ่ง
งัดรถอ่าดักอ่าเขาเรียกดากอนหรืออะไรของอีซูซุฮะ
ค่ะที่ติดที่จอดติดกัน
รถเก่าด้วยนะ ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
นะคะก็คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจน้องกุมารนะคะ
ครับ
ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สี่ เก้า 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 ค่ะ
ครับผม
สามารถโทรมาสั่งจองได้เพราะว่าเราใกล้จะปิดจองแล้วนะคะส่วนราคาหลังจองก็อย่างที่ทราบกันนะคะถ้าวัตถุมงคลราคาหลังจองก็จะต้องขยับขึ้น
ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นจองตอนนี้ถือว่าคุ้มกว่า
ครับผมนะฮะครับก็เดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ